ไลฟ์สดก่อน
เรียนเชิญก่อนนะครับผลงานเพลง
ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว
เอาตอนนี้ท่าน
กล่องอยู่ไสล่ะ
สสมาถึงพอดีแล้วนะครับขออนุญาตท่านสสเกิดมาถึงแล้วเนาะ
ว่าแบตไม่มีนะแบตจะ หนาวจุงเลย อุ้ยยุง
อย่าตบมันสิ
ตบสิอุ้ยแต่ว่าไก่หน้ามันนี้ยุงเป็นตะลายแฮะยังไม่มีคนเข้ามาดูเลย หนาว
อย่าทำร้ายยุง
มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีสี่คน ยี่สิบห้าคนแล้ว สวัสดีพี่น้องปองปายที่เขามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ คนสวยดารามาแล้วน้องเอ โอ้ยกล่องอยู่ทางใดนี่ คือเหลียวบ่เห็นกล่อง คือตาเป็นจั่งซี้ ตาคือเขกลับกล่องได้บ่ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงปึ๊บ นี่ เออ โอเคแล้ว สวัสดีห้าสิบแปดคนนะคะ หนาวบ่ หนาวอยู่ค่ะ กำลังใจครับมันหมานเด้อ ขอบคุณค่ะ หนาวอยู่ค่ะ ว่าท่านได้แสดงดีครับ ยังค่ะ น่าจะเริ่มสามทุ่ม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามทุ่ม
กำลังสิเริ่มค่ะเลย
สามทุ่ม
กำลังสิ อันนี้ จะ จะเริ่มแสดงแล้วนี่เนี่ย อีกไม่กี่นาทีนะคะ เอฟ ซี น้องเอขอบคุณค่ะ สวัสดีครับน้องเอดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หนาวพี่น้องนี่ ยังบ่ทันได้ถอดเสื้อแขนยาวอยู่ บ่อยาก อันนี้เลย บ่อยากถอดเลย หนาว สวัสดีครับคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ็ดสิบเจ็ดคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเล่นอยู่ที่
น้องคุลุ
ฮะ บ้านหยัง
น้องคุลุ
บ้านน้องขลุ นั่นเยอะ
คุลุ
บ้านน้องขลุ <chuckles>
ขอไข่สระอูไหม
อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
จำได้แต่พืชผลพืชผล
ถอดเหล็กแล้วค่ะ น่าจะได้จัดใหม่ เพราะว่าอั่น ดัดฟันก็คืออั่น แต่กี้ดัดแล้วดัดบ่แล้ว ก็เลยได้ ได้ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ คือบ่ได้ไปเฮ็ดต่อแหมค่ะ ก็เลยปล่อยให้มันแบบว่าหลุดออก เหลือแต่ปุ่ม แล้วทีนี้ ไปยังไม่ถึงสิบ สิบครั้งเลย ก็ยังบ่ทันได้ดึงบ่ทันได้หยัง คือ นี่ คือฟันปกติเอเลยนี่ ฟันที่ไม่ได้มีปัญหานี่ เป็นฟันที่เป็นแบบนี้มาแต่เก่า แล้วก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังกับฟัน
ตอนนี้นะครับท่านสสบางส่วนผู้พี่น้องนะครับมาจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะพื้นที่ในเขต
ตอนนั้นน่ะอยากเฮ็ดญ้อนว่ามันเป็นเป็นแบบว่าเห็นหมู่เฮ็ดก็เลยอยากเฮ็ดซื่อซื่อแต่ว่าที่จริง ฟันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าเอรู้สึกว่านี่
อำเภอตระการพืชผลครับ
มันสิเยินออกนิดหนึ่ง
ท่านสุวิทย์พิทักษ์พรพันนพครับขวัญใจของพี่น้องครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้าถ้ามองข้างข้างรู้สึกว่าเหมือนฟันจะเหยินก็เลยอยากทำ ตอนนั้น ตอนเรียนอยู่ก็เลยไปจัด เห็นหมู่เฮ็ดเนาะอยากจัด แล้วทีนี้มันจัดบ่แล้ว เทิงแบบว่าบางเดือนก็บ่ได้ไปหาหมอจั่งซั้นซี้บัดนี้ พัก พักไปหาหมอหลายเดือน บ่กล้ากลับไปหาหมอแหม ย้านหมอด่า ก็เลยปล่อยเลย ปล่อยแบบว่าบ่ไปเฮ็ดเลย มันก็เลยเหลือแต่ปุ่ม แล้วตอนนี้ก็ไปเอาปุ่มออกแล้ว แต่ว่าคันเฮ็ดก็คือก็ ก็เฮ็ดใหม่เริ่มใหม่เฮ็ด แต่ว่า ฟันก็ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าล่าสุดก็คือเขาถอนฟันไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ดึงไง คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าเขาถอนฟันไปแล้ว มันก็เลยทำให้ฟันเนี่ย ฟันโหว่ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน ถ้ามีเวลาก็อาจสิไปเฮ็ดให้มันแบบว่าให้มัน มันเรียงกัน เพราะว่ามันเนี่ย มันโหว่
แม่นบ่
แต่โหว่ข้างเดียวนะ ข้างนี้ไม่โหว่ ข้างนี้ยังเต็ม
เขาทาข้างเดียวแม่นบ่
บ่บ่รู้
เขาตัดสิดึงเข้าบ่
แม่น เขาถอนออก ถอนออกสองเล่ม สองหรือสี่วะจำบ่ได้
ถอน
เออ ๆ ถอน ถอนสองนี่ล่ะ เพราะว่าตอนนั้นฟัน ว่าฟันมันอั่นบ่มีข้างในอิหยัง จำบ่ได้มันโดนแล้ว หลายปีแล้วค่ะ
ฟันเป็นแมง
ที่เฮ็ด
ฟันมันเป็นแมง
บ่แม่นเขาบอกว่า มันถอนบ่ได้เพราะว่าฟันมันน้อย มันบ่ทันได้เกิดอิหยังนี่ล่ะ แล้วทีนี้อั่นหลังจากดัดฟันมาประมาณสองปี แข้ว อั่น แข้วเนี่ย ฟันนั่นล่ะ ก็เลยเกิดฟันข้างในน่ะ เขาเอิ้นฟันหยัง ฟันกราม
ฟันกุดบ่
แม่น ฟันคุด เกิดขึ้นมาสี่เล่มเลย ข้างบนสอง ข้างล่างสอง ก็อยากไปเอาออกอยู่ ร้อยหกคนแล้ว น่ารักคือเก่า ขอบคุณจ้ะ ถอดฟันแต่ยังไม่ถอดใจ นี่ ฟันนี่เป็นจั่งซี้เลย แต่รู้สึกว่ามัน มันเหยินอยู่เดะจักหน่อย แต่ว่ามันก็บ่ได้มี
นิดหน่อย ไม่ไม่เยอะ แต่ก็สวยแหละ
เนี่ย ก็เลยอยากทำ บ่ไปอยาก อยากเฮ็ดญ้อนหยังดอก อยากเฮ็ดญ้อนว่าอยากหน้าเรียว แต่กี้เขาบอกว่าดัดฟันแล้วหน้าเรียวจั่งซี้นะ
ก็เรียวอีหลีตั้งแต่ดัดนี่คือแบบว่า
เออ
ยุบเข้าไปหมดเลยหน้านี่จนว่าจ่อยเนาะกินข้าวบ่ได้
สรุปก็คือบ่ทัน ก็ส่ำบ่ได้เฮ็ดนั่นล่ะ เพราะว่ายัง ยังบ่ทันได้ดึง บ่ทันได้ดึง บ่ทันหยังเลย
แต่เตะก็ทันได้ดึงเดะแต่หน้าก็คือจ่อยลงเลย กินข้าวบ่ได้
ไผว่าอั่นดัดฟันแล้วกินข้าวบ่ได้บ่แม่นเด้อ
อยู่แถบนู้นแหละแม่
กินได้คือเก่าแฮ่งคันแข้ว
เต้น อิหยังวะ
เขาดึง เขาดึง เขาแบบว่าเขาเฮ็ดแบบฟันเรานี่ใส่เหล็กใส่ลวดแล้วนี่ ฟันเราสิเป็นตึงตึงแม่นบ่แล้ว
เต้นอ้อมหมดบ่ล่ะแม่
เป็นคือจั่งแบบว่า อยากกัดอิหยังแข็งแข็งนี่สิกัดอย่างเดียวเลย คันแข้ว แล้วก็สิยำหยังยำได้ทุกอัน <clears throat>
อันนี้มันบางเหล็กอันเนี้ยบาง
โทษเด้อครับ ขอถามแหน่น้องปายเป็นหญิงแท้บ่ครับ
ยังก่อน
<laughs> น้องปายเป็นหญิงแท้บ่ครับ คือมีแต่คนว่านางสวยเหมือนพี่
น้องไปเป็นกระเทย
<chuckles> โอ๊ย กันเนาะ
ไปเป็นกระเทย
น้องปรายเป็นผู้หญิงค่ะ
ห้องน้ำอยู่เทศบาลเลยแม่
ห้องน้ำอยู่ตรงดับเพลิงน่ะ อยู่ตรงหน้างานเลย
ใช่
มันจะมีดับเพลิงค่ะ
มีรูออกรูออกหน้าประตูฝั่งนู้นประตูฝั่งนู้น
มีไม่มีหน้า เมื่อวานเป็นหวัดบ่ครับตอนร้องมีไอ <chuckles> แม่นค่ะ
แม่ก็ข้ามคลอง
เมื่อวานนี้คือร้องเพลงไปอะเทิงสิไอเทิงเสลดติดคอ
ท้องเสียเหรอ
อุ๊ย สิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ <clears throat> แต่ว่ามันออก มันสงสัยมันได้ยินออกไมค์อีหลี เพราะว่าตอนร้องน่ะมันบ่ทันได้จบ แล้วแบบพยายามดันให้มันจบท่อน แล้วมันก็บ่ได้ มันไปเสียงมันก็บืนไปบ่ได้เพราะว่ามันมีเสลดติดคอ
เพื่อนได้ยินบอก
แม่น
เพื่อนทางเหรอ
ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ <clears throat> อยู่ในไมค์ <chuckles>
ไม่มันอากาศเย็น
ก็คิดอยู่ว่ามันต้องได้ยินเสียง
อากาศมันเย็นจริงเมื่อเมื่อวานอ่ะ
<clears throat> เนี่ยเห็นบ่ มันเว้า ก็มีเสลดขึ้นมา
อากาศมันเย็นหนาว
น่ารักเด้อ หลงรักเจ้าแล้วครับ <chuckles> เจ้าก็งามโพดว่าซั้น อ่านบ่ทันเลยน้องเอ น้องปายน่ารักมาก ปรายอยู่ไส อืม ปรายมีแผน <chuckles>
ใช่
อยู่นี่แหละ น้องชมพู่ ปายมีแผน ปาย อั่น ปายมีแผนบัดนี้ เพิ่น เพิ่นแยกเต็นท์ตั่ว
ว่าล่ะเขาเป็นเรียกว่า
เพิ่นอยากเอ้อ
ตัว
เพิ่นอยากเป็นแบบส่วนตัว
ฟิลดารา
ฟีลฟีลดาราแหม เพิ่นอยากอันนี้ตั่ว เพิ่นก็เลย อั่น แยกเต็นท์ บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง ก็คือแบบว่า วันเนี้ยก็คือวันที่เราแยกเต็นท์วันแรก ก็คือตอนแรกปกติน่ะ เต็นท์ก็คือมีของไผของมันอยู่แล้ว แล้วก็นั่ง ปกตินี่เอสิซื้อเต็นท์กับโปเต้ก็คือออก ออกกันซื้อ
แม่นครับ
แล้วก็ ก็สิว่าก็ ก็สินั่งกับโปเต้จั่งซี้แหม เต็นท์พี่แอนก็นั่ง พี่แอนก็นั่งเต็นท์พี่แอน ปายก็นั่งเต็นท์ปาย แต่ว่า
เออแต่งตัวก่อน
น้องที่เขา อ่า กางเต็นท์ให้น่ะ เขากางรวมกันก็คือ ก็คือมันมีสามเต็นท์ใช่ไหมปกติ แต่ว่าเขาไม่กางสาม แต่ว่าเขาจะกางสอง ก็เลยได้ไปนั่ง น ด้วยกัน กางสองก็คือกางต่อกัน ก็เลยได้ไปนั่งรวมกันกับ กับพี่แอนนำ แล้วทีนี้ก็คือความตั้งใจเราก็คือเราก็มีเต็นท์เนาะ เราก็อยากนั่งส่วนตัว แต่ว่าหมายถึงว่าน้องเขากางกับพื้นที่แต่ละงานมันก็บ่คือกัน งานบางงานพื้นที่มันน้อย เราก็ต้องกางน้อยจั่งซี้แหม เพราะว่ามัน
ใช่
มันกางบ่ได้เบิด สมมุติว่าเรามีสาม เราก็ต้องกางลงสอง เราก็ต้องมานั่ง นั่งนำกัน แล้วทีนี้ถ้างานไหนที่พื้นที่เยอะเราก็กางแยก เพราะว่าเต็นท์พี่แอนก็เป็นส่วนตัวจั่งซี้แหม เพราะว่าแฟนคลับเพิ่นก็มาหาหลังเวทีจั่งซี้ก็หลาย เวลาเราแบบว่า เออ เวลาเราอยากพักผ่อนเนาะ เวลาเราบ่ได้ขึ้นฉากเราก็นอน ดึกดึกจั่งซี้ ตีสองตีสาม มันก็จะมีช่วงที่เราว่างแค่แบบห้านาทีหรือว่าสามนาทีก็แล้วแต่เราอยากงีบ เราก็ต้อง เราก็อยากนอนน่ะแหม เราก็ต้องแบบว่า
เพราะอีเอสินอนอาปาก
แม่น แล้วก็สินอน แล้วทีนี้ความหมายก็คือแฟนคลับพี่แอนก็มาอยู่ตลอดเวลานะ อย่างงี้แหม คือก็สิเห็นเรานอนแบบว่า
แต่กับพี่เอนอนดีดีอีหลี
เออ
ว่างคือนอน ว่างคือนอน
นั่นล่ะก็เลยแบบว่า ขอ ก็เลยบอกน้องว่า อั่น ขอ อั่น กางเต็นท์แยกให้แหน่เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เออ เสียงมาแล้ว ตอนนี้น่ะก็เรีย เรียวแล้วค่ะ สวยแล้ว สวัสดีครับ สาวสวย สวัสดีค่ะ นั่นล่ะ ก็เลย มื้อนี้ก็เลยแยกเต็นท์เป็นมื้อแรก วันนี้อยู่กับน้องโปรเต้สองคน
สวัสดีครับ ขึ้นฉาก
น้องโปรเต้สองคนก็คือนี่แหละ เต็นท์ เต็นท์เดียว ที่เราอยู่นี่คือเต็นท์เดียว ไม่ได้ต่อเต็นท์นะคะ
มันก็ว่างอยู่ ถามถาม
เอ่อทุกวันก็ต่อเต็นท์กับเต็นท์พี่แอน แต่ว่าก็คืองานใดแคบเราก็ต้องต่อนั่นแหละ
แม่น
ก็ต้องเบิ่งสถานที่พร้อม
งานงานใดพื้นที่แคบก็อาจสิได้มานั่งรวมกันคือเก่า
แม่นค่ะ นั่งรวมกัน
เพราะว่าพื้นที่มันจั่งแบบว่าได้ใช้สอยนำกันนำครับ
อืม กับเวลา เวลามีแขกมาหา มันก็บ่มีหม้องนั่ง เพราะว่าพี่แอนนี่ ส่วนพ่อเอนั่งนำจั่งซี้ มันมีสองเต็นท์แม่นบ่ แล้วพ่อเอก็นั่งอีกเต็นท์หนึ่ง แล้วพี่แอนก็นั่งอีกเต็นท์หนึ่ง แล้วต่อกันเวลาแขกพี่แอนมาจั่งซี้ มันก็ไม่มีที่ให้เขานั่ง อย่างงี้ เราก็ต้องแบบว่าเออก็ต้องแบบ
ขนมจีนร้อยเอ็ดร้านไหนแซ่บครับ ติดลิขสิทธิ์บ่ บ่แม่นเสียงเพลง ติดเพลงลิขสิทธิ์บ่นี่
เพลงเพลงนี้ลิขสิทธิ์บ่ บ่เคยได้เงิน YouTube จักเทื่อ ญ้อนว่าไลฟ์แล้วมันติดลิขสิทธิ์โอ๊ย
อ้าวแบต